ไปทะเลกัน ไปเดี๋ยวเอาไปปล่อยทะเล
ไม่ต้องปล่อยทะเลปล่อยกับพื้นตรงนี้
นะปล่อยแล้วโอ้ยคานเร็วมากเลย
อยู่เฉยๆไปเฉยๆไม่เป็นไร
คานเร็วมากเลยอะ มาแล้ว
เป็นดาราหน้ากล้องให้หน่อยดิ
ไปแล้วเห็นไหมผิด เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน
ถ้าเอาข้าวเหนียวมาให้มันนะมันก็จะหยุด มันจะเกาะ
อยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆยืนเฉยๆยืนอยู่เฉยๆไปหาแม่แล้ว เนี่ยว่ายวนกลับมาแล้วมันว่ายแค่วันนี้ละ เดี๋ยวถ่ายไปให้มีมี่ดู แบ็กทิป ป๊าป๊าตะกี้ป๊าป๊าเจอ triggerfish อันนี้คือปะการังสีม่วง ป๊าป๊าตั้งชื่อให้ว่าปะการังธานอส ปลาไหลมอเล่เนี่ยใหญ่กว่าดำน้ำลึกในไทยอีกอ่ะ <laughs> ตัวนี้สีไม่สวยเลย ตัวริมชายหาดสวยกว่า เห็นก้างไหม ก้างตัวจิ๋วเห็นไหม เห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เห็นก้างไหม ไปไหนแล้วนี่ไงก้าง ไอตัวนี้ถ้าเกิดโตๆเนี่ยมันจะเป็นสีสวยนะ